สามแพร่ง เส้นทางที่ชวนขนลุกได้ตลอดเวลาครับ และแทบจะทุกทางสามแพร่ง ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเดินรถถนนใหญ่ ถนนในหมู่บ้าน หรือว่าตั้งกลางบ้าน ผู้คนมักจะเบนหน้าออก เพราะเชื่อมันจะนำพาสิ่งไม่ดีมาให้ หากว่าเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยแบบบ้านผมแล้วก็ จะบอกว่า บ้านหากตั้งอยู่บริเวณสามแพร่งนั้น จะรับแต่พลังงานที่มาพร้อมกับการวิ่งผ่านของรถ หรือว่าช่องลม และการรับกระแสพลังงานมากเกินไปเป็นพิเศษนั้น บวกกับทำเลที่ตั้ง หันไปเจอทางสามแพร่ง จากองศาทิศทางของพลังงานร้ายอีกด้วย ก็ยิ่งโคตรซวยเลยครับ จะทำให้ชีวิตพบเจอแต่เรื่องเลวร้าย ลองคิดภาพตามกันดูนะครับ ทางสามแพร่งจะมีสัญลักษณ์คล้ายกับรูปตัว วาย คือเปิดสามทางซ้ายขวาและหน้าตรง แต่จะมีมุมตัน พลังงานทุกพลังงาน เมื่อมันมาบรรจบ ต่างจากทางสี่หลักที่มีช่องออกทุกช่อง มันก็จะตีปะทะกัน จนทำให้กลับกลายเป็นเรื่องไม่ดีครับ ไอ้คนอย่างผมก็ใช่ว่าจะเชื่อนะครับ เลยกะว่าจะพากันไปลองสถานที่ที่เขาว่าเป็นทางสามแพร่ง ซึ่งได้ข่าวว่ามันเฮี้ยนเหลือเกิน อยากจะลองดีให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใช่ และในวันนั้นเมื่อหนึ่งปีก่อน ผมก็คิดแบบนี้นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟัง เหมือนว่าทุกคนเนี่ยกำลังติดตามชีวิตของผมแบบสดๆร้อนๆ เรื่องราวของผมมันจะเป็นอย่างไร และทำไมผมยังสามารถมีชีวิตรอดออกมาได้ ยังไงเนี่ยติดตามฟังกันด้วยนะครับ มา วันนี้ผมกลับดึกนะ ไปไหนล่ะลูก ธุระนะมะ บอกป้าด้วยนะว่าวันนี้เนี่ย ผมไม่อยู่ทานข้าวเย็นด้วย จะไปไหนอาสาม อาม่า โห โคตรสวยเลยครับ เพราะช่วงนี้ผมถูกอาม่าสั่งห้ามไปไหนมาไหนเกินหกโมงเย็น คือบ้านผมเนี่ย สืบเชื้อสายเรื่องศาสตร์ดูดวงมาตั้งแต่ต้นตระกูล และคนสืบต่อจากย่าคืออาโกป้าของผม หรือว่าพี่สาวคนโตของพ่อ แต่แกไม่ได้อยู่บ้านครับ เลยไม่ได้จ้องจะเพ่งกระบาลผมเหมือนย่า ผมถูกเตือนมาร่วมอาทิตย์แล้ว ตามดวงที่ย่าบอกว่าผมดวงตก จะซวย และจะมีอุบัติเหตุทางรถการใช้ถนน แต่ผมก็อยู่รอดมาได้หกวันแล้วนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่จะพ้นเคราะห์กรรม ผมคิดว่ามันเนี่ยหกวันแล้ว ก็ไม่น่าจะเป็นอะไร กลับดึกไม่ได้ มาบอกแล้วว่าไม่ควรกลับบ้านหลังหกโมงเย็น โถมา หลานม่าคนนี้เนี่ยไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ อายุยี่สิบห้าแล้ว แถมดวงผมเนี่ยก็แข็งมาตั้งแต่เด็ก ผมเดินไปกอดอาม่า พร้อมกับหอมแก้มมาหนึ่งที ในบรรดาหลานสี่คนที่มีผมเป็นคนที่สามนั้น ความขี้อ้อนและความเป็นหลานรักต้องยกให้ผมไม่แพ้ใครแน่นอน ผมกอดอาม่าด้วยรอยยิ้มหวาน พร้อมกับการหอมแก้มซ้ายขวาไปด้วย ใช้จังหวะที่ท่านจะพูด รีบเดินออกมาจากบ้านด้วยความรวดเร็ว ขับรถเบิ้ลออกมาตามนัด วันนี้ผมมีนัดกับเพื่อนสามคนเอาไว้ว่า จะไปถ่ายทำเรื่องลี้ลับ ลงช่อง YouTube ซะหน่อยครับ ปกติช่องพวกเราสี่คนก็จะเป็นช่องท่องเที่ยว แต่ช่วงนี้เนี่ยยอดการเข้าชมน้อย เลยกะจะหาอะไรตื่นเต้นตื่นเต้น อย่างการไลฟ์สดโชว์ทางสามแพร่งซะหน่อย ผมนัดกับเพื่อนที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง เพื่อคุยเรื่องของที่เตรียมมา จากการคุยกับย่าเมื่อหลายวันก่อน เรื่องทางสามแพร่ง หากอยากเจอดี อยากพบเจอผีหรือว่าวิญญาณบริเวณนั้น มันสามารถมีหลายวิธีการเลยครับ ผมเลือกวิธีขอถ้วยจานพร้อมกับวางอาหาร และวิธีสุดท้ายคือป้ายดินขี้เถ้าจากการเผาศพ ซึ่งขี้เถ้านั้นผมก็จัดแจงให้เพื่อนเตรียมหามาให้แล้ว นี่จะเอาจริงกันใช่ไหมเนี่ย เมย์เพื่อนผู้หญิงเพียงคนเดียวในกลุ่มถามขึ้น เมื่อได้ยินดังนั้น ทางไอ้ก้ากับไอ้จอร์จก็ยิ้มขึ้น พร้อมกับยักไหล่ไปด้วย พวกมันแลดูสนุกมากเลยครับ เมย์ถ้าไม่ไหวเนี่ย กลับบ้านไปก่อนได้เลยนะ พวกเราไม่บังคับ จอร์จทักขึ้น พร้อมกับหยิบกล้องมาเตรียม ส่วนทางก้าก็จัดแจงขี้เถ้าที่ไปเอามาจากวัด พอมองบรรดาของมากมายที่ถูกเตรียมเอาไว้สำหรับการถ่ายทำรายการในค่ำคืนนี้ อย่างพึงพอใจมากเลยครับ นาทีที่ก้านั้นเปิดขวดเก็บขี้เถ้า มันก็ไม่ได้ระวังว่าพัดลมทางข้างหลังมันกำลังพัดอยู่ จนดินขี้เถ้าพัดใส่ตาผม ซึ่งนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามคนเดียว ไอ้สาม โทษทีโทษที เออ ปิดขวดเลยมึง เดี๋ยวมันก็พัดหกใส่น้ำหรอก ผมตอบแค่นั้น ก่อนจะขอตัวไปล้างหน้าล้างตา เอาขี้เถ้าสกปรกออกจากตาผมให้หมด ในห้องน้ำคาเฟ่ ขณะที่ผมกำลังล้างหน้าอยู่นั้น ผมเหลือบไปเห็นประตูห้องน้ำถูกเปิดออก เป็นแบบคนข้างในเปิดออกมานะครับ แต่ก็ไม่มีใครเดินออกมาจากห้องริมสุด ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะกระแสลมพัด ก็เลยล้างหน้าล้างตาต่อ แต่แล้วสักพัก ประตูนั้นก็ถูกปิด ทั้งที่ไม่มีใครเดินผ่านมาทางผมเลยเสียสักคนเดียว ความสงสัยค้างแคงใจทำให้เมื่อล้างหน้าเสร็จแล้ว ผมเดินไปยังห้องน้ำห้องสุดท้าย มองประตูอยู่แบบนั้น แล้วก็หูแนบ แต่ต้องสะดุ้งทันที เมื่อได้ยินเสียงเคาะกลับมา ผมยืนอึ้งอยู่สักพัก หัวใจเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ แต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เคาะตอบกลับ แต่ครั้งนี้เงียบไปเลยครับ แถมไฟในห้องน้ำยังดับดับติดติดๆผมกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่พลางเรียกคนจากข้างใน มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า มือจับลูกบิดค่อยๆขยับเปิด พอไม่มีเสียงตอบรับของการมีอยู่ ปรากฏว่าประตูห้องน้ำไม่ได้ล็อก ซึ่งพอผมเปิดเข้าไป ปรากฏว่าไม่มีคนอยู่เลยครับ ตัวผมแข็งทื่อในทันที ไปไม่ถูก มองดูโถส้วมเปล่า ไร้คนอยู่แบบนั้น ก่อนตัดสินใจวิ่งออกมาจากห้องน้ำอย่างเร็วรี่ มาหายใจหายคอด้านหน้าดีกว่า พยายามกักเก็บอารมณ์ให้ปกติ จนมาถึงที่โต๊ะ เพื่อนสามคน มองหน้าผมด้วยความตกใจ มันบอกว่าหน้าผมซีดราวกับไก่ต้ม ผมตอบเพียงว่ากินของหวานเยอะไป เลยทำให้อาเจียน ผมไม่อยากให้พวกมันทุกคน ต้องมาเสียขวัญก่อนเริ่มงานคืนนี้ครับ และแล้วเวลาผ่านไปจนถึงเวลานัดหมายของการลองดี ประมาณห้าทุ่มกว่า ทุกคนไปถึงสถานที่ของทางสามแพร่ง มันคือบริเวณบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ตรงนั้นพอดี ไม่มีคนอยู่ บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมานานแล้ว เคยมีคนอยากลองดี เข้ามาลองของจำนวนไม่น้อยเลยครับ และท้ายที่สุดก็เงียบเหงาไป กลายเป็นว่าผู้คนนำศาลเก่าๆแตกหัก หรือว่าศาลใหม่มาปะปนรวมกันไว้ณที่จุดนี้ พวกผมเดินไปอยู่รอบๆบริเวณของบ้าน เพราะทางหน้าบ้านนั้นติดกับถนน จัดแจงปูผ้า วางถ้วยจานลงพร้อมกับพวกอาหาร ขนม แล้วก็น้ำที่เตรียมมา ไอ้จอร์จจุดธูปปักของในแต่ละถ้วย ทางเมย์เองนั้นก็ตั้งกล้องไว้หลายมุม เตรียมเก็บภาพ ผมกับไอ้ก้า นั่งเตรียมไฟพร้อมกับมองสถานที่รอบด้านไปด้วย ต่อให้มันจะน่ากลัวและหวังเวงมากแค่ไหน พวกผมมากันหลายคนไม่กลัวผีหรอกครับ แต่สิ่งที่ผมกลัวมากกว่าผีคือ คนจร หรือว่าแก๊งเด็กแว้นที่จะมาเล่นยานะครับ ประวัติทางสามแพร่งตรงนี้ ถูกเล่าขานว่าเป็นสถานที่อาถรรพ์ บ้านหลังนี้เสียชีวิตยกบ้าน จากเหตุฆาตกรรม โดยผู้นำครอบครัวเครียด จากเรื่องงานเศรษฐกิจตกต่ำ จัดการฆ่าเมียก่อน และจึงไล่ฆ่าลูกสองคนที่นอนหลับไม่รู้ตัว จากนั้นเดินมากอดภรรยากับลูก แล้วก็ฆ่าตัวตายตามครับ ผู้คนจึงเชื่อว่าบ้านหลังนี้ ยังคงเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณครอบครัว เรียกได้ว่าตายโหงยกบ้าน นอกจากนี้ก่อนหน้ายังมีความเชื่อว่าเป็นสถานที่อยู่ของเหล่าพูดผีปีศาจ เพราะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหน้าบ้านบ่อยครั้ง และทุกครั้งก็จะมีคนตาย ไม่มีใครดวงดีรอดได้สักรายไป อาม่าเคยบอกผมว่า บางคนก็เปรียบทางสามแพร่ง เหมือนกับการไหลเวียนของสายน้ำสามสาย ที่ไหลมาบรรจบกันทำให้เกิดการกระทบกระทั่ง รุนแรงไม่มั่นคง ทำให้เกิดความเสียหายให้กับบริเวณโดยรอบได้ พลังงานที่มองไม่เห็นคือลม เมื่อช่องทั้งสามเป็นที่ไหลเวียนของพลังงาน สิ่งเหล่านี้มันก็จะอัดกันไปมาในบริเวณทางสามแพร่ง จนปริมาณล้นหลามทำให้เกิดผลกระทบต่อร่างกาย รวมไปถึงจิตใจและอุบัติเหตุ เนื่องจากมีทางหนึ่งตัน และส่วนตันนั่นแหละ คือจุดรวมของทุกสรรพสิ่งที่ไม่ดี เมื่อมันมากระจุกรวมตัวกันจึงไปไหนไม่ได้ ถือเป็นการรับเอาพลังงานรุนแรงมารวมไว้ในตัว ในเวลาเที่ยงคืนพวกผมหยิบตะเกียงขึ้นมาคนละอัน หลังจากจุดธูปบอกสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อย เราบรรเลงไม้ตะเกียบลงบนถ้วยจานตรงหน้า เคาะไปมาสามที เสียงดังนั้นอยู่ในละแวกข้างบ้านเฮียน ผมคิดว่าเสียงมันจะออกไปไม่ถึงถนน แต่เสียงแตรที่คอยบีบยามรถขับผ่านทางสามแพร่งนี่แหละ ที่มันกลบเสียงเรียกสัมภเวสีมากินของเซ่นไหว้ พวกผมเคาะดังขึ้นแล้วก็ถี่ขึ้นตามลำดับ จนเริ่มได้ยินเสียงลมแรง เสียงกิ่งไม้กระทบกันพร้อมกับใบไม้ ก็เกิดเป็นเสียงหวีดหวิว รู้สึกถึงการเดินของฝีเท้ามากกว่าหนึ่งคน ธูปที่ปักไว้ตามถ้วยตามจาน รวมถึงจานอาหารกระเด็นหลุดไปคนละทิศคนละทาง พวกผมสี่คนมองหน้ากัน พางกลืนน้ำลายเหนียวหนืดลงคอไปด้วย เพราะอยู่ๆรู้สึกคอแห้งเสียงนั้น แต่แล้วมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับเมย์ อยู่ๆเมย์ก็เอาแต่นั่งก้มหน้าแล้วก็หยุดเคาะ ผมซึ่งนั่งอยู่ทางข้างถามว่าเป็นอะไร เมย์บอกมีคนเดินมาทางนี้ ซึ่งผมยังไม่เห็น จอร์จกับไอ้ก้าก็เช่นกัน ไม่เห็นอะไรเลยครับ วินาทีเสียงนั้นเหมือนกับไม้ตกกระทบพื้น ทำให้พวกเราสะดุ้งจนอุทานเสียงดัง ผมหันไปบอกเพื่อนเพื่อให้เคาะต่อ และครั้งนี้เคาะแรงเพลินจนปากถ้วยเริ่มบิน เสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามาหา เริ่มเป็นจำนวนมากขึ้น และที่ได้ยินชัดเจนที่สุดคือ เป็นเสียงฝีเท้าที่ก้าวเหยียบใบไม้แห้ง ก้ารีบเดินไปดูในกล้องตัวหนึ่ง ผมตะโกนถามมันว่า เป็นไงวะ ในกล้องเนี่ย เห็นอะไรไหม มันไม่ตอบ ผมจึงมองไปที่ตัวมันที่กำลังแข็งทื่อ มือจับกล้อง ปากอ้าตาเบิกโพง มีอะไรวะ จอตะโกนถามขณะที่เมนั้น ลุกคลานมาหลบอยู่ทางด้านหลังผม มะ มะ มมันดูในกล้องสิวะ จอตัดสินใจลุกขึ้นไปดู ผมที่อดไม่ได้ ก็ตามไป พร้อมกับการพาตัวเมย์ไปด้วย ปรากฏว่าในกล้องเห็นเงามากมายเป็นรูปร่างเหมือนกับคน มันเดินไปเดินมา มันเดินเข้ามาเรื่อยๆ และจบด้วยการนั่งลงใกล้กับบรรดาอาหารขนมที่พวกผมเตรียมมา พวกผมตัดสินใจถอยมาอยู่ทางเดียวกัน และเริ่มเห็นว่าถ้วยจานที่เตรียมมาคว่ำจนเข้าของกระจายไปหมด พอดูสลับกับกล้องก็คล้ายกับว่า มีเงาเหล่านั้นกำลังตีกัน เหมือนกับแย่งของกันไปมา บางเงาก็กินมุมมาม จนถ้วยจานนั้นเริ่มแตก และอยู่ๆเสียงแตรรถบรรทุกได้ดังขึ้น ผมเห็นมันเหมือนกับพุ่งมาอย่างรวดเร็ว ชนเข้าไปในบ้าน พวกเรารีบวิ่งหลบไปทางข้าง แต่แล้วภาพนั้นก็ได้หายวับไป ข้อสรุปก็คือ มันคือรถบรรทุกที่เคยเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ หรือเอาง่ายๆคือ พวกผมโดนผีหลอกนั่นแหละครับ และไม่เท่าไหร่ เสียงร้องในบ้านเป็นเสียงผู้หญิง เป็นเสียงขอความช่วยเหลือ ทำให้เรานั้นตระหนก พร้อมกับเสียงวิ่งตามพื้นไม้ กระจกข้างบ้าน พอมีให้เห็นด้านใน พวกผมจึงส่องไฟเข้าไปแอบมองดู ผมกับเพื่อน เห็นผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งหนีผู้ชายอยู่ เมื่อคิดว่าอาจจะมีผู้หญิงถูกทำร้าย จึงรีบหาทางเข้าไปในบ้านครับ ประตูช่างดีจริงๆ เปิดพอไม่เข้าไปโดยไม่ต้องทุบ พวกเราสี่คนเข้าไปในบ้านได้แล้ว จึงตะโกนเรียกคนข้างในให้หยุดการกระทำ ไม่เช่นนั้นจะแจ้งตำรวจ เฮ้ย หยุดนะเว้ย ถ้ามึงไม่หยุดเนี่ย พวกกูจะแจ้งตำรวจ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ แต่เมื่อตามไปจนถึงชั้นสอง พวกผมสี่คนก็ไม่พบใครครับ ภายในบ้านบรรยากาศเย็นกว่าข้างนอกหลายเท่า บวกกับเสียงแตรรถเป็นระยะระยะ ทำให้เราถึงกับสะดุ้งตามไปด้วย ผมกับเพื่อนไม่เห็นว่าท่าไม่ค่อยดีแล้ว บวกกับความพิลึกจึงลงจากบันไดด้านบน ปรากฏว่ามีคนวิ่งสวนขึ้นมา ทำให้ผมตกใจบอกให้เพื่อนนั้นรีบหลีกทางให้ ทุกคนมองหน้ากันแล้วก็พูดกับผมว่า หลบอะไร หลบอะไรวะ ผมจึงรู้แล้วว่า คนที่ผมเห็นเมื่อคู่เป็นวิญญาณ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าขี้เถ้ากระดูกคนตาย ซึ่งพัดใส่ตาผมในตอนกลางวัน จึงทำให้ผมนั้นเห็นแต่ดวงวิญญาณเต็มไปหมด เหมือนกับตอนที่อยู่ในคาเฟ่ครับ ความหวาดหวั่น ความกลัว ทำให้พวกเราตัดสินใจวิ่งลงมาจากบ้าน ลงมาเก็บข้าวของทั้งหมด แต่ก็ปรากฏว่าบรรดากล้องถูกทำให้ล้มเป็นระนาว ถ้วยจานก็แตกละเอียด เหมือนกับคนโกรธ แล้วก็จัดการขว้างปามัน บรรดาเศษอาหารกลายเป็นเหมือนของที่กินไปแล้ว แล้วอ้วกออกมา บนบ้านได้ยินเสียงคนวิ่งไล่กันกระทบพื้นไม้ ได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกให้ช่วย ก่อนจะเป็นอีกเสียงหนึ่งนั่นคือเสียงปืน เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้กำลังแสดงความหลัง ให้พวกเรารับรู้ความเป็นไปเป็นมาทั้งหมด ตรงหน้ามีรถคอยเลี้ยวขวาซ้ายเพราะว่าเป็นทางแยกสามแพร่ง ขณะเดียวกันก็มีรถพุ่งเข้ามาร่วมด้วย ทว่ามันก็เลือนหายไปในที่สุด สิ่งเดียวทำได้ในตอนนี้คือเก็บของ พวกผมควานหากระเป๋าเป้โกยกล้องใส่เข้าไปในรถอย่างเร่งมือแต่แล้วอยู่ๆรถดันปิดประตูเองเปิดไม่ได้ เสียงเท้าโดยรอบเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นเท่าตัว พวกเราพยายามเปิดประตูรถเพราะเอารถมาเพียงคันเดียว เมื่อมันไม่ออกเลยตัดสินใจทุบกระจกเลยครับ ความกลัวทำให้คนเราทำได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งพังสิ่งของที่ตัวเองรัก ผมขับรถออกมาอย่างรวดเร็วแต่ปรากฏว่ามีรถทั้งรถจริงและรถหลอกอยู่จึงไม่กล้าเหยียบคันเร่งรถเพื่อขับออกไป ในใจตอนนี้คิดได้เพียงว่าต้องมีสติและต้องรู้จักสังเกต ผมหยุดรถไม่สนใจสิ่งรอบข้างอย่างวิญญาณสัมภเวสี ที่มาแปะป่ายตามกระจก จนเพื่อนในรถพากันขนลุกเกรียวกราวเพราะทุกคนกลัวมาก กลัวว่าหากผมขับรถออกไปแล้วเป็นรถจริงขึ้นมาแล้วก็มีแต่จะยับ คงตายกันในรถทั้งหมดแต่แล้วสิ่งที่ทำให้ผมตกตะลึงคือมันน่าจะไม่เกี่ยวแล้วว่าขี้เถ้าเข้าตาผม เพราะว่าทุกคนในรถก็ต่างเห็นเหมือนกันทั้งหมด ขณะนั่งตัวสั่นขวัญผวาอยู่ในรถ ทางตรงได้มีรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาจากฝั่งตรงข้าม ไม่ได้ขับมาเร็วมากครับ ผมคิดว่าน่าจะขับผ่านหน้าผมไปอย่างคันก่อนแต่มันไม่ใช่รถคันดังกล่าวชนเข้ากับหน้ารถผมอย่างจัง วินาทีนั้นผมรู้เพียงว่าตัวเองจุก จุกมากครับและความรู้สึกต่อมาคือ รถกำลังลอย เสียงร้องของเพื่อนๆถูกกลบด้วยความเงียบของความมึนตึง รู้สึกตัวอีกที ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลแล้วครับ อาม่าและม้า เข้ามากอดผมด้วยความเป็นห่วงทางน้ำตา ข้อมือของผมมีด้ายสีขาวผูกเอาไว้ อาม่าเอ่ยว่า ดีนะที่ไม่มีใครเป็นอะไร แล้วลือก็โชคดี ที่ตอนเกิดอุบัติเหตุมันเลยเวลาพ้นข้อกรรมพอดีวิญญาณแถวนั้นเนี่ย จึงเอาไปเป็นตัวตายตัวแทนไม่ได้ ถือว่าลือเนี่ยโชคดีอาตีผมรู้สึกโล่งอกทันทีที่เพื่อนและผมต่างปลอดภัยทุกคน แต่ภาพติดตาที่เจอบริเวณทางสามแพร่งโดยเฉพาะวินาทีรถลอยขึ้นมันยังคงติดตาตึงใจ ติดอยู่ในความทรงจำผมจนมาถึงวันนี้ และผมก็ได้เห็นวิญญาณมากกว่าหนึ่งตน ยืนอยู่ตามถนนเส้นนั้น ไม่รู้ว่ากี่ตน เพราะมันมากจนนับไม่ถ้วน ราวกับว่าพวกเขานั้นกำลังยืนลุ้น และถ้าถามว่าพวกเขาเหล่านั้นลุ้นอะไรกันอยู่แล้วก็ คงจะลุ้นว่าจะมีสมาชิกไม่อยู่ร่วมทางสามแพร่งบริเวณนั้นเพิ่มหรือไม่ และนี่แหละครับ ก็คือประสบการณ์ของลุกที่ผมจะจดจำไม่มีวันลืม ผมจะไม่ลองดีอีกแล้ว ไม่ว่าจะทางสามแพร่ง หรือว่าเรื่องราวต่างๆ ผมจำจนตายเลยครับ โชคดีที่ว่าผมยังดวงแข็ง ทำให้รอดมาได้